วันนี้มาคุยเรื่องประกันโรคร้ายแรงนะคะ จากไทยประกันชีวิต ตัวนี้ครอบคลุม หนึ่งร้อยแปด โรค แปด กลุ่มโรคร้ายแรง เหมาะกับใคร ใครที่แบบน่าจะพิจารณาไว้ก็คือ หนึ่ง มีกรรมพันธุ์เป็นโรคร้ายแรงเหล่านี้นะคะ ก็คือน่าจะต้องคิดถึงเป็นอันดับแรกๆเลย แล้วก็เป็นกังวลว่าถ้าเราจะอยู่แบบ สมมุติว่าตอนนี้เราไม่ได้มีโรคหรอก แต่ถ้า สี่สิบห้า ล่ะ ห้าสิบ ล่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในอนาคตก็ไม่แน่เนาะ แล้วก็ทีนี้ตัวเนี้ยด้วยความที่ว่ามันเป็นประกันเสริม ก็เลยจะต้องแนะนำให้ซื้อคู่ประกันหลักที่ครอบคลุมยาวๆ เช่นแบบ แปดสิบห้า ปี เก้าสิบเก้า ปี หรือแบบว่าสมมุติเราซื้อ เราซื้อแบบให้มันยาวๆอ่ะ เพราะว่าแบบถ้าจะเราซื้อคู่กรมธรรม์สะสมทรัพย์อะไรเงี้ย สมมติว่าเราสะสมทรัพย์ ห้าสิบห้า ปี ตอนนั้นนั่นแหละ ที่เราจะเริ่มมีโรคใช่ไหมคะ ก็คือแนะนำซื้อคู่ไป แล้วก็ที่ว่าครอบคลุม ครอบคลุมอะไรบ้างก็คือ แปด โรคร้าย ผลประโยชน์สำหรับ ห้า โรคร้ายแรงนี้ก็คือมีโรคมะเร็ง โรคเกี่ยวกับระบบอวัยวะต่างๆ โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคระบบประสาทตัวนี้เพิ่มโรคโรคอัลไซเมอร์ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนอายุยืนมากขึ้น แล้วมีอัตราส่วน อัตราการเป็นโรคอัลไซเมอร์เพิ่มเยอะขึ้นนะคะ โรคอัลไซเมอร์เนี่ยจริงๆแบบมันไม่ได้รักษา มันใช้ มันใช้เงินอะในการดูแลคนไข้กลุ่มเนี่ยค่อนข้างสูง โรคร้ายแรงอื่นๆก็มีนะ พวกแบบไฟไหม้ โรคเท้าช้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเยอะอยู่นะ แล้วก็เป็นกลุ่มโรคร้ายแรงในเด็ก ไม่ใช่แค่เป็นจากผู้ใหญ่ ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่นะ ในเด็กก็มีนะคะ แล้วก็ป้องกันถึงโรคในกลุ่มผู้สูงอายุ เช่น โรคกระดูกพรุน โรคกลั้นปัสสาวะไม่ได้ ที่ต้องใช้การผ่าตัดอะตอนอายุน้อยๆอะเราไม่คิดถึงหรอก แต่ถ้าแบบประมาณ หกสิบห้าเจ็ดสิบ อะไรเงี้ย โอเค เนี่ยเป็นเหตุผลที่จะต้องซื้อคู่กับประกันยาวๆ เก้าสิบเก้า ปี หรือ แปดสิบห้า ปีนะคะ แล้วก็กลุ่มภาวะโรคแทรกซ้อนจากเบาหวาน เพราะว่าที่เคยบอกว่าเบาหวานจะพาเพื่อนมาด้วยอีกเยอะเลย ทั้งแบบตา ระบบกล้ามเนื้อประสาท อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันจะมาแบบกับโรคไต โรค hypertension โรคหัวใจ อะไรเงี้ย เพื่อนเข้ามาอีกเยอะ โอเคนะคะ ตัวประกันนี้ดียังไง หมายถึงข้อดีของเขาก็คือ ถ้าสมมติว่าเราซื้อประกันสุขภาพไว้แล้ว ตัวประกันสุขภาพอ่ะ มันจะมาช่วยตอนที่เรา admit หรือว่าในช่วง โอ พี ดี case อะไรเงี้ย แต่ถ้าในกรณีที่แบบสมมุติว่าถ้าเราเป็นโรคยกตัวอย่างเช่นโรคหัวใจเนาะมันจะต้องมีค่าเดินทางค่าที่พักค่ากินอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันใช้ budget ค่อนข้างเยอะซึ่งแบบ ตัวเนี้ยอย่างน้อยมันก็จะเป็นเงินก้อนที่เราจะมาช่วย หรือว่าสมมุติว่าถ้าเรามี อ่าเขาเรียกอะไรสวัสดิการที่ดีอยู่แล้ว ไม่ไม่ได้เสียค่ายาค่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตัวนี้ก็จะอย่างน้อยก็จะได้เป็นเงินก้อนที่จะมาช่วยดูแลเราในช่วงนั้น เช่นค่ายาค่าอาหารค่าแพมเพิร์สค่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเราเหล่านี้ ที่แบบมันจะเป็นเงินเล็กๆแต่ถ้ารวมๆกันมันจะกลายเป็นก้อนใหญ่ ตัวเนี้ย มันจะช่วยมาช่วยโปะเรารูรั่วทางการเงินของเราให้ได้นะคะ